สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะครับกอล์ฟ โปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็ อยู่นอกสถานที่มาส่งรถนะครับ มาส่งรถก็แวะปั๊มเข้าห้องน้ำ ก็ วันนี้เดี๋ยวพามาดูอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ ของเจ้าคันนี้เห็นไหม สวยๆเลยนะครับ สี่คูณสี่ นะครับ ล้อยี่สิบ นะครับ พร้อมยก เดี๋ยวมาดูอัตราการบริโภคน้ำมันอันนี้ก็ขับมาสักพักแล้วอ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงที่หมายก็จะพามาดู คันนี้สวยมากผ้ายางก็สวยนะครับคันนี้ นี่ดูกันว่า เราขับมากี่โลแล้ว นี่นะครับขับมา ร้อยหกสิบโล นะครับขับมาร้อยหกสิบโล ตอนนี้อัตราการบริโภคก็อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นะครับ สิบจุดเจ็ด ระยะทางที่วิ่งก็อีก ผมดูก่อน อีกสองชั่วโมงสิบนาทีเนาะอีกประมาณร้อย ร้อยห้าสิบโลนะครับ คันนี้ล้อใหญ่มากแล้วก็วิ่งมาก็มีความเร็วนะครับคันนี้วันนี้วิ่งมาเพราะว่ารีบรีบไปส่งครับเดี๋ยวต้อง ตียาวกลับมาแต่งรถต่อเนาะ ก็ลองดูกันนะครับว่าอันนี้วิ่งมานะครับไม่มีโหมดประหยัดนะใช้โหมดปกติวิ่งมา ความเร็วร้อยยี่ร้อยสิบ ร้อยยี่อยู่ประมาณนี้นะครับยาวๆมาเลย นะครับเติมน้ำมันมา หนึ่งพัน บาท นะครับเติมน้ำมันมา หนึ่งพัน บาทแล้วก็ไปเซ็ตรถนะครับ ไปเซ็ตไปนู่นนี่นั่นนะครับไปจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขับรถมาส่งลูกค้า นะครับก็เดี๋ยวเรารอดู นะครับเดี๋ยวตอนวิ่งออกไปเดี๋ยวก็อัดให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราใส่ยางอย่างเงี้ยนะครับยางยางตัวที่ที่ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเราใส่ยางตัวนี้นะครับเสียงเป็นยังไงนะติดกันสาดแท้อ่าเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวเราให้วิ่งทางยาวนะเพราะอันนี้ชุดนี้เราใส่กันสาดแท้อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าตอนเราวิ่งจริงๆเนี่ยกับยางชุดนี้นะครับว่า เสียงนะครับโอเคไหมเพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าทุกท่านรู้นะครับ พอล้อยางเนี่ยตอนเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราไปวิ่งแล้วอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราไม่โอเคนะครับเราไม่ชอบเราเปลี่ยนคืนเนี่ยเอาไปเทิร์นอีกเนี่ยราคามันมีแต่ตก นะครับ ทุกท่านก็จะต้องเสียเงินแล้วก็ขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งคลิปที่มาทำให้รู้นะครับเดี๋ยวตอนวิ่งนะมีความเร็ววิ่งประมาณช่วงร้อยสิบนะครับร้อยยี่สิบเดี๋ยวอัดให้ดูอีกทีนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ อ่ะก็มาต่อนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูความเร็ว หนึ่งร้อยแปด ได้ยินไหมครับ อันนี้เสียงยาง เอ ที นะ อ่ะอันนี้ก็แก้มเตี้ยนิดนึงนะครับ ระยะแก้ม เอ่อสเปคยางที่ก๊อฟใส่สองหกห้าห้าสิบนะอ่ะเนี่ย ก๊อฟเริ่มเร่งให้ดูนะครับ ให้ดูให้ดูให้ดูเรื่องเสียงนะ ข้างหน้ายังว่างอยู่ นะครับ อันนี้ทดสอบเพื่อให้รู้นะครับ เพื่อให้รู้นะครับ อ่ะเรื่องของการขับอะไรเงี้ยครับอ่ะ ไหมได้ยินไหม อ่ะ ยิ่งแน่นอนครับยางกลุ่มเนี้ยมีเสียงอยู่แล้วนะครับ มีเสียงอยู่แล้วแต่ว่า ยิ่งความเร็วสูงก็ยิ่งเยอะนะครับ อันนี้ก็เนี่ยเหลือร้อยประมาณร้อยสิบแล้วอ่ะถ้าเสียงประมาณนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ทุกท่านรับได้ไหม นะครับ ก็ลองดูนะครับอ่ะผมทำมาเพื่อทดสอบให้ทุกท่านรู้เพราะเหมือนที่บอกครับ ถ้า บางอย่างเนี่ยเรื่องของความรู้สึกนะครับ เรื่องของเสียงเรื่องของอะไรแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะก็อยากให้รู้นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ พยายามทดสอบให้ในหลาย ๆ แบบนะครับ เรื่องอัตราการกินน้ำมันในการเปลี่ยนยางแต่ละรุ่นเปลี่ยนล้อแต่ละแบบ นะครับอ่าผมก็พยายามเร่งๆให้นะครับ อ่าให้ดูเนาะแต่ถ้าเกิดเนี่ยความเร็วประมาณขนาดเนี้ยนะครับ ก็ มีเสียงแต่ก็ไม่มาก ไว้เปรียบเทียบครับแล้วเดี๋ยว ตอนถึงที่เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่เนาะตอนนี้สองร้อยยี่สิบสี่โลโดยประมาณนะครับ ก็ยัง สิบจุดแปด โลลิตรอยู่นะครับสำหรับการใส่ล้อแบบนี้นะครับ เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ ที่นัดเจอกับลูกค้านะครับ ก็วิ่งประมาณ สามร้อยกับสามร้อยสิบโลนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ ไว้ให้ดูนะครับ เพื่อ เพื่อเอ่อ ประกอบข้อมูลการตัดสินใจ นะ นี่สไตล์นี้ทรงนี้นะครับ ก็อย่างที่วิ่งมาแล้วก็ เดี๋ยวรอชมนะครับ คลิปเต็มเรื่องของการแต่งนะครับ ก็ตอนเย็นนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ